สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีมังงะเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Panorama of Hell หรือว่า Panorama แห่งนรกในสีของเลือดเขาปิดหน้าต่างทุกบานในห้องจนมืดสนิทและก็เริ่มวาดภาพในห้องด้วยเลือดที่ไร้แสงเขาคิดว่าสิ่งที่งดงามที่สุดในโลกก็คือเลือดซึ่งเขาก็ใช้เลือดของตัวเขาในการสร้างสรรค์ผลงานบนตัวของเขามีแต่บาดแผลที่เกิดจากการทำร้ายตัวเองเขากรีดร่างกายของตัวเองให้เป็นแผลและก็ปล่อยให้เลือดนั้นไหลไปในอ่างจากนั้นก็ใช้มันในการลงสีผ้าใบเขาชื่นชมแล้วก็หลงใหลในความเปล่งประกายของมันสีของเลือดทำให้ภาพน่ะดูมีมิติมากขึ้นและก็ร้องเรียกหาความมหัศจรรย์มันช่วยทำให้ภาพน่ะสมบูรณ์แบบซึ่งห้องของเขาก็มีแต่ภาพแบบนั้นเต็มไปหมดและก็แน่นอนว่าทุกภาพจะมีเลือดของเขาอยู่ด้วยนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมกลิ่นเลือดน่ะถึงคละคลุ้งไปทั่วห้องและก็ในตอนนี้เขากำลังวาดภาพขนาดใหญ่ที่หวังว่าจะเป็นผลงานชิ้นเอกและเขาก็เรียกมันว่าพาราโดมาแห่งนรกที่มันจะแสดงถึงจุดจบและเพื่อให้ได้ผลงานชิ้นนี้มาเขาต้องกินกรดไฮโดรคลอริกเพื่อที่เขาจะได้อ้วกเป็นเลือดซึ่งเขานะก็ทำมันทุกวันจนกลายเป็นกิจวัตรและมันก็จะเป็นอย่างนี้นะไปเรื่อยๆจนกว่าภาพของเขานะจะเสร็จสมบูรณ์เขาตั้งใจจะให้มันนะเป็นภาพที่ก้าวข้ามขีดจำกัดในทุกเทคนิคด้านศิลปะทุกอย่างจะเป็นสีขาวดำยกเว้นเพียงแค่จุดที่มีเลือดและความตั้งใจของเขาก็คือการเล่าเรื่องราวของภาพวาดทั้งหมดในห้องนี้และภาพแรกก็มีชื่อว่ากิโยตินเป็นภาพของเครื่องสังหารที่จะเตรียมจบชีวิตผู้คนบนท้องฟ้าก็มีแต่นกน้อยใหญ่นะบินไปมาใบมีดถูกชักขึ้นลงหลายครั้งเป็นการบ่งบอกว่ามันได้จบชีวิตผู้คนที่กระทำผิดนะไปหลายคนแล้วในเส้นทางที่รถไฟเนี่ยวิ่งผ่านจะมีดอกไม้ค่อยๆบานเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นและเลือดเหล่านั้นก็ทำให้พวกมันหนักกลายเป็นสีแดงราวกับผุดขึ้นมาจากนรกจากนั้นลูกนกก็จะบินมากินพวกมันซึ่งหลังจากนั้นมันก็จะมีผลสีแดงที่เข้มกว่าดอกไม้เนี่ยขึ้นมาซึ่งนั่นก็คือผลไม้จากนรกมีหลายคนนะบอกไว้ว่าใครก็ตามที่ได้กินผลไม้เหล่านี้ก็จะก้าวมาสู่ความบ้าคลั่งและตัวของเขาเองก็อยากจะเป็นอย่างนั้นนะมาตลอดตอนที่สองแม่น้ำแห่งนรกไร้ก้นบึ้งคือภาพที่สองที่เขาน่ะจะเล่ามันคือภาพที่มีแม่น้ำอยู่ข้างรางรถไฟไม่มีใครรู้ว่ามันน่ะลึกแค่ไหนรู้แค่ว่ามันมีสีแดงเพราะว่าเลือดที่ไหลมาจากรางรถไฟและก็มีซากศพทั้งคนและก็สัตว์น่ะลอยขึ้นพร้อมกับส่งกลิ่นเหม็นตลอดเวลาสัตว์ที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำก็มีสีแดงสดอาจจะเพราะพวกมันน่ะกินซากศพและก็เศษขยะและก็น้ำจากแม่น้ำสายนั้นและพวกมันก็จะกินกันเป็นทอดๆตามห่วงโซ่อาหารเพราะว่านั่นก็คือการเอาชีวิตรอดเมื่อเล่าจบเสียงสัญญาณก็ดังขึ้นแอดดี้เนี่ยก็เลยเปิดหน้าต่างเพื่อจะให้ตัวเองได้ยินเสียงที่มันชัดขึ้นและเขาก็บอกว่าเสียงที่กำลังได้ยินอยู่ตอนนี้ก็คือเสียงที่ดังมาจากเตาเผาขยะขนาดใหญ่ซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องราวในภาพที่สามของเขาตอนที่สามสุสานศพไร้หัวก็คือภาพที่เขาเนี่ยกำลังจะกล่าวถึง มันคือเรื่องราวของศพไร้หัวของนักโทษกิโยตินที่จะถูกเผาทำลายที่เตาเผาแห่งนี้โดยศพจำนวนนับไม่ถ้วนของกิโยตินจะไหลมาตามท่อใต้ดินลงมาที่เตาเผาโดยตรงจากนั้นพนักงานก็จะเริ่มสับสวิตช์เพื่อจะก่อไฟภาพสิ่งเหล่านั้นถูกย่างดูเป็นภาพที่น่าทึ่งแต่ว่าจู่ๆมันกลับลุกขึ้นมาจากนั้นร่างกายและก็แขนขาก็ค่อยๆโค้งงอไปด้านหลังและก็ขยับราวกับกำลังเต้นรำอย่างบ้าคลั่งท่ามกลางเปลวไฟที่กำลังลุกโชนซึ่งแอนดี้เนี่ยก็ขอให้พนักงานอนุญาตให้เขาดูเขามองว่ามันคือสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากการได้กลิ่นไหม้ของเนื้อสดกระดูกที่เริ่มพรุนและการเต้นที่บ้าคลั่งมากขึ้นตอนที่สี่สุสานของนักโทษที่ถูกประหารชีวิตก็คือภาพที่สี่เตาเผาสุสานนี่ถูกใช้อย่างต่อเนื่องมาตลอดปลายปีซึ่งก็แน่นอนว่าในละแวกนั้นก็จะมีแต่กลิ่นไหม้ของเนื้อสดและมันก็ตั้งอยู่หลังบ้านของเขาซึ่งพอเขานำเปิดหน้าต่างออกไปก็จะมองเห็นหลุมศพที่มันทอดยาวสุดลูกหูลูกตาด้านบนของป้ายหลุมก็จะมีหัวของสิ่งมีชีวิตเสียบไว้ราวกับคอยเฝ้าดูคนตายในความทรงจำพอเข้าช่วงกลางคืนที่พระจันทร์เป็นสีแดงเลือดที่อยู่ในหัวของสัตว์เหล่านั้นก็จะหยดลงไปที่พื้นเลือดพวกนั้นทำให้ศพไร้หัวที่อยู่ใต้ดินเนี่ยโผล่ออกมาและก็เริ่มตามหาหัวของตัวเองพวกมันหยิบเอาหัวของสัตว์มาใส่แต่พอรู้ว่าไม่ใช่หัวของตนมันก็ปล่อยทิ้งไปจากนั้นก็เริ่มไปที่สุสานเพื่อจะหาหัวของตัวเองซึ่งทั้งหมดนี้เขาก็สามารถมองออกได้จากหน้าต่างเขามักจะไปเดินเล่นที่นั่นซึ่งก็เป็นแหล่งที่มาของแรงบันดาลใจในการวาดภาพจากนรกของเขาเขานั้นมีไอเดียมากมายและก็อยากแสดงความมหัศจรรย์ให้กับทุกคนได้เห็นเขาเปิดประตูเข้าไปในห้องที่มีไว้สำหรับเก็บรางวัลของเขาและก็นำสิ่งแปลกประหลาดที่เก็บได้ระหว่างเดินเล่นมารักษาไว้อย่างดีโดยการใช้ฟอร์มาดีไฮด์เขาหลงใหลในพวกมันทั้งหมดมีทั้งหัวกะโหลกลูกตาปลาที่มีสองหัวและก็อย่างอื่นอีกมากมายเขาหลงใหลในพวกมันทั้งหมดจะไม่มีความรังเกียจและก็ใช้ชีวิตร่วมกับมันได้เป็นอย่างดีแต่นี่ก็ยังเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเพราะเขามีสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สวยงามกว่านี้อยู่ตอนที่ห้าต่อมาก็เป็นภาพวาดที่เล่าถึงเรื่องราวของครอบครัวเขาเขามีลูกสาวหนึ่งคนชื่อของเธอก็คือสาวผ้าเธอเป็นคนที่ชอบวาดรูปเหมือนกับเขาและก็ใช้เวลาทั้งวันไปกับการขังตัวเองในห้องวาดรูปและอ่านหนังสือนิทานสุดแปลกจากนั้นก็เล่านิทานเงาให้กับน้องชายฟังแต่ว่าลูกชายของเขานะกลับแตกต่างจากพี่สาวซึ่งชื่อของเขาก็คือเด็กบ้าเขาไม่ยอมอยู่ในบ้านเอาแต่วิ่งเล่นไปทั่วพื้นที่สนุกกับทุกสิ่งที่ขวางหน้าไม่ว่าจะเป็นการล่องแพไปตามแม่น้ำสีเลือดระหว่างนั้นก็รังแกสัตว์ไปด้วยวิ่งไล่ฝูงกาในสุสานหยิบหัวที่อยู่บนสุสานขึ้นมาเล่นก่อนที่จะเตะสิ่งเหล่านั้นมีครั้งหนึ่งที่เขาแอบเข้าไปในโรงฆ่าสัตว์ที่อยู่แถวนั้นแล้วก็จัดการกับลูกตาของหมูที่เริ่มเน่าเปื่อยในกลับมาพร้อมกับเลียมันเหมือนกับเลียอมยิ้มจากนั้นก็กลับมาหาเขาเพื่อจะบอกว่ามีหัวแพนด้าเข้ามาที่สุสานซึ่งเขาควรที่จะเก็บมันเป็นหนึ่งในคอลเลกชันเขาเนี่ยดีใจกับเรื่องนั้นมากก็เลยชื่นชมลูกชายพร้อมกับเลียใบหน้าไปด้วยพอลูกสาวเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็ไม่พอใจก็เลยขอด้วยอีกคนหนึ่งและก็แน่นอนว่าเขาเนี่ยก็ตอบรับเธออย่างดีและก็มีครั้งหนึ่งที่ลูกชายของเขาได้ไข่กามาพอเขาตอกออกมาเนี่ยก็เจอกับลูกกาตัวเล็กที่ผิวหนังหนาบางมากจนเห็นเส้นเลือดและก็สิ่งต่างๆที่อยู่ภายในก่อนที่เขาจะกินมันโดยที่ไม่ต้องคิดซึ่งพอพี่สาวเห็นอย่างนั้นก็เข้าไปขอแบ่งและนั่นก็ทำให้การทะเลาะกันของเด็กๆเนี่ยเริ่มขึ้นแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นทั้งสองคนน่ะก็เข้ากันได้ดีและก็ยังคงยืนมองนักโทษกิโยตินนั้นถูกประหารพร้อมกับที่พวกเขาน่ะร้องเพลงอย่างอารมณ์ดี ตอนที่หกโรงเตี๊ยมนรกเป็นภาพวาดที่มีเรื่องราวมาจากภรรยาของเขาเมื่อพระอาทิตย์นั้นลับขอบฟ้าเธอจอดจากบ้านไปเพื่อเปิดร้านซึ่งลูกค้าของเธอก็คือศพไร้หัวจากสุสานพวกมันชอบให้เธอนำชิ้นส่วนร่างกายของตัวเองนั้นไปทำอาหารให้กับพวกมันกินและก็แน่นอนว่าเธอทำทุกอย่างตามคำสั่งแต่พอได้อาหารมาพวกมันก็กินไม่ได้เพราะว่าไม่มีปากซึ่งสิ่งที่ทำได้ก็คือการใช้มีดจัดการไปที่คอของพวกมันซึ่งนั่นก็สามารถทำให้พวกมันกินได้อวัยวะของพวกมันจะงอกมาใหม่ในวันถัดไปและพวกมันก็จะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งเพื่อทำแบบเดิมไม่มีที่สิ้นสุดตอนที่เจ็ดรูปต่อมาเป็นภาพวาดของปู่เอ็ดดี้เขาเป็นนักพนันพเนจรและก็เป็นยากุซ่าที่มีรอยสักรูปงูขนาดใหญ่น่ะอยู่บนแผ่นหลังที่ซึ่งมันก็ทำให้เขานั้นได้ฉายาว่า Snake Man เขาเดินทางไปเรื่อยๆเพื่อเล่นการพนันและจะกลับบ้านช่วงฤดูร้อนและก็วันปีใหม่ซึ่งลูกชายและก็ลูกสาวก็มักจะวิ่งไปรับเขาที่ช่องเขาหิมะทุกครั้งในตอนที่เขาได้รับชัยชนะนะกลับมาบนหลังของเขาก็มักจะเต็มไปด้วยหีบหลายใบและบนรถลากก็จะมีแต่ของขวัญสำหรับครอบครัวซึ่งเมื่อนำของทั้งหมดออกมาสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ก็คือเงินหลายปึกแต่ว่าในตอนที่พ่ายแพ้กลับมาตัวของเขานะก็ดูเหมือนกับชายไร้บ้านและก็เดินเหม่อลอยไร้ชีวิตจิตใจโดยปกติแล้วครอบครัวของเขาถือว่ายากจนผู้ที่เป็นเมียน่ะต้องรับจ้างทำนาแต่ว่ารายได้ก็แทบจะไม่พอเลี้ยงทุกคนและพอเขากลับมาถึงบ้านก็มักจะกินเหล้าเมาไม้จากนั้นก็เริ่มทุบตีเมียซึ่งความรุนแรงเหล่านั้นนะก็ทำให้ลูกชายและก็ลูกสาวเริ่มเกลียดเขามากขึ้นและแล้วในคืนหนึ่งเขานะก็ทะเลาะกันกับนักพนันในคืนหิมะตกเขาถูกพวกมันนะรุมทำร้ายจนร่างกายของเขานะมีแต่รอยกรีดของใบมีดเขาลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ใช้มีดจัดการตัวเองจากนั้นก็ควักลูกเต๋าออกมาแล้วก็กินเข้าไปลูกเต๋ามหาศาลยังคงไหลมาเรื่อยๆพร้อมกับเลือดของเขาไม่นานนักชีวิตของเขาก็จบลงพร้อมกับหิมะที่ชุ่มไปด้วยเลือดและฤดูใบไม้ผลิถัดมาภรรยาของเขาก็ถูกคนวิปริตสังหารอย่างโหดเหี้ยมส่วนลูกชายและก็ลูกสาวก็กลายเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกส่งไปทำงานตามที่ต่างๆและต่อจากนั้นก็เป็นเรื่องราวของพ่อเอ็ดดี้เขามีรอยสักเช่นเดียวกับผู้ที่เป็นพ่อแต่ว่ารอยสักของเขาก็คือค้างคาวสีเลือดเขามักจะดื่มเหล้าทุกวันและก็มีใบหน้าที่บึ้งตึงทั้งยังเอาแต่พึมพำถึงเรื่องราวที่เขาน่ะได้ทำงานในวัยเด็กไม่ยอมหยุดเขาทำงานให้กับครอบครัวหนึ่งที่มีลูกชายเป็นบ้าเพราะว่าเรียนหนังสือหนักเกินไปโดยคนที่เป็นลูกน่ะต้องอยู่ในห้องใต้หลังคาและหน้าที่ของเขาก็คือการเลี้ยงดูเด็กคนนั้นและก็มีวันหนึ่งที่ลูกชายของป้าคนนั้นน่ะได้อ้วกเอาสิ่งที่กินเข้าไปออกมาจนหมดจากนั้นก็บังคับให้เขากินมันเข้าไปแต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ยอมง่ายๆสุดท้ายก็เลยคว้าค้อนจัดการกับเด็กคนนั้นแต่ดูเหมือนว่าครอบครัวนั้นจะยินดีกับการจากไปเพราะไม่มีใครตั้งคำถามถึงการตายแม้แต่น้อยและต่อจะให้เป็นอย่างนั้นเขาก็ต้องออกจากบ้านไปเขาก็เลยไปหาพี่สาวที่ร้านขายผลไม้แต่มันเนี่ยก็สายเกินไปเนื่องจากเธอน่ะได้เสียชีวิตลงไปแล้วเขาถูกบังคับให้ทำงานอย่างหนักและก็ป่วยอยู่บ่อยครั้งเมื่อสูญเสียพี่สาวไปเขาก็กลายเป็นคนพเนจรสุดท้ายก็เริ่มเดินทางตามรอยผู้ที่เป็นพ่อและก็เข้าสู่การเป็นนักพนันแต่ว่าเขาก็กลัวว่าจะต้องตายไปเหมือนกับผู้ที่เป็นพ่อก็เลยไปยังประเทศจีนและก็ได้แต่งงานที่นั่นเขานำมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานเพื่อสร้างฐานะให้กับตัวเองและก็ครอบครัวจนสร้างฟาร์มของตัวเองเนี่ยขึ้นมาได้แต่ไม่นานนักสงครามเนี่ยก็เริ่มขึ้นและเขาก็ต้องไปร่วมรบในครั้งนั้นเขาไม่ยอมแพ้ในการกำจัดศัตรูที่มาขวางหน้าเพื่อจะให้ตัวเองเนี่ยได้กลับบ้านให้เร็วที่สุดแต่มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นเพราะว่าสงครามเนี่ยก็ยังตามมาถึงบ้านเขาก็เลยเดินทางกลับมาที่ญี่ปุ่นพร้อมกับเมียและก็ลูกชายทุกครั้งที่เขาเนี่ยดื่มเหล้าแล้วก็เห็นลูกชายเนี่ยแอบมองเขาก็มักจะทุบตีลูกชายอย่างรุนแรงและทุกครั้งลูกชายของเขาก็จะเห็นค้างคาวน่ะบินอยู่ด้านบนพร้อมกับจ้องตาเขม็ง และมีครั้งหนึ่งที่เขาเนี่ยกำลังจัดการกับหมูที่อยู่ในโรงฆ่าสัตว์ด้วยเลือดที่เต็มตัวประกอบกับใบหน้าของเขาทำให้เขาดูเหมือนกับสิ่งมีชีวิตที่มาจากนรกและก็ในตอนนั้นเอ็ดดี้ที่เป็นลูกเนี่ยก็เห็นค้างคาวอยู่บนหลังเขาและมันกำลังเต้นรำอย่างละครั้งพร้อมกับมีดวงตาสีแดงยิ่งกว่าเลือดแล้วก็ในช่วงฤดูหนาวของปีเอ็ดดี้เนี่ยก็เห็นศพของพ่อลอยอยู่ในน้ำที่เต็มไปด้วยขยะแต่ว่าค้างคาวสีแดงที่เคยอยู่บนหลังของเขาน่ะกลับไปเกาะอยู่บนต้นไม้เอ็ดดี้เลยตัดสินใจไล่มันและก็ทำให้เขาไม่ได้เจอกับค้างคาวตัวนั้นอีกเลยและจากนั้นก็เป็นเรื่องราวของน้องชายเอ็ดดี้เขามีรอยสักมังกรอยู่กลางหลังและก็กินเหล้ามาใหม่เหมือนกับพ่อที่เคยทำตอนช่วงวัยรุ่นเขาชอบมีเรื่องต่อยตีกับชาวบ้านไปทั่วและเขาก็จะชนะเสมอแม้ว่าคู่ต่อสู้ของเขาจะร้องอ้อนวอนแค่ไหนแต่ว่าเขาน่ะก็ยังคงลงมือต่อจนกว่าอีกฝ่ายจะหมดสติและก็มีบางคนที่เสียสติเพราะว่าความกลัวและถ้าเขาเมาแล้วก็ก็จะยิ่งรุนแรงมากขึ้นยิ่งเลือดของคู่ต่อสู้โดนตัวของเขาเท่าไหร่เขาก็ยิ่งสั่นสะท้านด้วยความยินดีและแล้ววันหนึ่งเขาก็ถูกพบอยู่ที่ข้างริมแม่น้ำนรกหัวของเขาน่ะแตกเป็นแนวยาวจนหิมะถูกย้อมไปด้วยสีเลือดลำตัวของเขาก็ถูกหิมะปกคลุมก่อนที่เขาจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อจะผ่าตัดสมองอย่างเร่งด่วนและสุดท้ายเขาน่ะก็สามารถรอดมาได้แม้จะมีสภาพไม่ค่อยสู้ดีนักเพราะมีสายระยงระยางไปทั่วตัวแถมใบหน้าเนี่ยก็บวมช้ำจนแทบจำไม่ได้เขาฟื้นคืนสติได้เพียงแค่คืนเดียวเท่านั้นและคำพูดสุดท้ายของเขาก็คือขอโทษจงให้อภัยฉันด้วยซึ่งเขาก็บอกมันกับเอ็ดดี้ในตอนนั้นเอ็ดดี้เนี่ยก็เสียใจอย่างมากเพราะว่าในตอนที่เอ็ดดี้เนี่ยยังเด็กเขาก็มักจะมาช่วยเอ็ดดี้เสมอแต่ว่าในตอนนี้ตัวของเอ็ดดี้เนี่ยไม่สามารถจะช่วยอะไรได้เลยทำได้เพียงแค่ยืนมองเท่านั้นหรือแม้แต่ตอนที่เอ็ดดี้เนี่ยถูกเพื่อนแกล้งรุมทำร้ายเขาก็มักจะเข้ามาห้ามจนทำให้เขาเนี่ยถูกรุมไปด้วยสุดท้ายแล้วเอ็ดดี้เนี่ยก็เลยจะเก็บตัวในห้องและก็เริ่มวาดรูปจากซากหนูซากแมวพอเขานำมาเห็นก็เตือนเพราะว่ากลัวพ่อจะตีแต่ที่อย่างนั้นก็เอ่ยชมฝีมือของเอ็ดดี้ทุกครั้งทั้งก็ยังบอกว่าเอ็ดดี้นั้นจะต้องเป็นนักศิลปะผู้ยิ่งใหญ่เมื่อหลายครั้งที่เอ็ดดี้เห็นเขานั่งร้องไห้อยู่บนหลังบ้านแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เข้าไปปลอบหรือว่าพูดคุยด้วยเลยทำได้แค่ยืนมองเท่านั้นซึ่งเอ็ดดี้เนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนที่ทำดีมาตลอดอย่างเขาถึงได้กลายเป็นคนหัวร้อนชอบความรุนแรงแบบนี้มันดูราวกับต่อสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็นตลอดเวลาเอ็ดดี้เนี่ยก็แทบจะเป็นบ้าที่ไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้เลยวันถัดมาหลังจากที่เขาเนี่ยออกจากโรงพยาบาลเขาก็ได้กลายเป็นก้อนเนื้อที่ร้องด้วยความทุกข์ทรมานเหลือเพียงแค่รอยสักมังกรที่คืนชีพขึ้นมาเท่านั้นต่อมาก็เป็นเรื่องราวของแม่เอ็ดดี้เขาตั้งชื่อภาพนี้ว่าผู้หญิงบ้าเธอหอบหัวหมูเน่าเปื่อยอย่างทะนุถนอมและก็ร้องเพลงกล่อมมันทุกวันเพราะคิดว่าสิ่งนั้นน่ะคือลูกตั้งแต่ยังเป็นเด็กเธอน่ะดีใจกับเขามากแต่ก็มีบางครั้งที่เธอน่ะทุบตีเขาอย่างแรงกว่าที่พ่อน่ะเคยทำแต่ว่านั่นก็ยังไม่หมดเธอน่ะเคยใช้เชือกรัดคอเขาจนเกือบตายแต่ว่าโชคดีที่น้องชายของเขาน่ะเข้ามาช่วยได้ทันเพราะว่าน้องชายเป็นคนเดียวที่ทำให้เธอน่ะสงบได้ปัจจุบันเธอไม่ได้ลงมือทำร้ายใครแล้วแต่ก็ยังหอบหัวหมูเน่าเปื่อยอยู่เหมือนเดิมบางครั้งเธอก็คว้ารอยสักของน้องชายเข้ามากอดและก็เขวี้ยงทิ้งเพราะคิดว่าไม่ใช่ลูกชายซึ่งน้องชายของเขาก็ส่งเสียงร้องออกมาด้วยความทรมานจากนั้นหญิงบ้าและก็เด็กบ้านั้นก็เข้ามาห้ามเธอและก็เริ่มวิ่งเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนานเพราะคิดว่าที่นี่ก็คือนรกซึ่งสำหรับเขาเน่ะได้เห็นภาพนรกมาตั้งแต่ตอนที่อยู่ในท้องแล้ว ตอนที่ เก้า จักรวรรดิที่สาบสูญเป็นเรื่องราวของเอ็ดดี้ในตอนที่ลืมตาดูโลกย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนที่เมืองฮิโรชิมานั้นจะถูกโจมตีด้วยระเบิดของรัสเซียจนทำให้ทั้งเมืองเนี่ยพังราบไปแสงของมันเนี่ยก็ส่งต่อไปยังสถานที่ที่ห่างไกลได้อย่างไม่น่าเชื่อและก็กระแทกแม่ของเขาจนล้มลงในตอนนั้นเขาก็โดดเข้าไปเติบโตในท้องของเธอจากภายในนั้นเขาเนี่ยก็เริ่มมองเห็นเลือดที่เกิดจากการรุกรานของรัสเซียพอญี่ปุ่นยอมแพ้ชาวจีนเนี่ยก็เริ่มแก้แค้นและพ่อของเขาก็เกือบถูกประหารแต่โชคดีที่เพื่อนชาวจีนของเขาเนี่ยช่วยไว้ไม่นานนักเอ็ดดี้ก็เกิดขึ้นมาท่ามกลางความวุ่นวายและเขาก็ไม่เป็นที่ต้องการของใครเพราะเขาเนี่ยเกิดมาหัวเราะแทนที่จะร้องไห้มือทั้งสองข้างนั้นก็กำลิ่มเลือดไว้หมอทำคลอดนั้นก็บอกกับพ่อและก็แม่ของเขาว่าควรจะฆ่าเขาทิ้งซะแต่แม่เนี่ยก็เลือกจะไม่ทำเก้าเดือนต่อมาพ่อแล้วก็แม่เนี่ยต้องผลัดกันอุ้มเขาท่ามกลางผู้ลี้ภัยเพื่อจะไปญี่ปุ่นเมื่อต้องเผชิญหน้ากับความหิวโหยและก็ความหนาวเย็นทำให้ในกลุ่มที่มีทั้งเด็กคนเจ็บและก็คนแก่ที่มีโอกาสรอดน้อยเนี่ยถูกวางยาหรือแม้แต่ฆ่าตัวตายและก็ในตอนที่เลือดของเขานั้นไหลออกมาจากร่างแอดดี้ที่เป็นเพียงแค่เด็กทารกเนี่ยก็คลานไปกินทำให้ผู้อพยพหลายคนน่ะเริ่มกลัวและก็มองว่าเขาคือปีศาจพ่อของเขาเนี่ยก็เริ่มเห็นด้วยแล้วก็บอกให้แม่น่ะตัดสินใจฆ่าเขาซะแต่แม่ก็รีบปฏิเสธแล้วก็บอกว่าเขาคือลูกต่อมาทุกคนเนี่ยก็ยังคงเดินทางต่อแต่ว่าระหว่างทางกลับถูกผู้ญี่ปุ่นน่ะโจมตีเข้าและแม่ของเขาก็ถูกโยนก้อนหินใส่หัวหลังจากนั้นเธอเนี่ยก็เสียสติไปในขณะที่พระอาทิตย์เนี่ยกำลังตกดินเขาเนี่ยก็สามารถมองเห็นจักรวรรดิแมนจูเรียที่เคยอาศัยอยู่ถูกทำลายจนย่อยยับจากบนดาดฟ้าเรือที่กำลังมุ่งหน้าไปญี่ปุ่นและนั่นก็คือบ้านเกิดของเขาบ้านเกิดที่หายไปและก็ไม่มีทางจะกลับมาได้อีกตอนที่สิบความฝันของจิตรกรหนุ่มก็คือภาพวาดที่เล่าเรื่องราวในวัยเด็กของเอ็ดดี้ในตอนที่ยังเด็กเขามักจะมีเกมนรกมาเล่นเสมอเขาทำการจัดการกับขาของจิ้งจกเพื่อจะให้มันกลายเป็นงูและจากนั้นก็ตัดหางออกเพื่อจะให้มันกลายเป็นหนอนนอกจากนี้เขาเนี่ยก็ยังทำกับสัตว์ตัวอื่นอีกมากมายเขาน่ะสามารถเลือกใช้อุปกรณ์ในการจัดการกับพวกมันได้อย่างเหมาะสมมีครั้งหนึ่งเขาจัดการกับสัตว์ตัวหนึ่งในต้นไม้และก็ใช้มีดจัดการกับมันก่อนจะปล่อยให้เลือดไหลท่วมตัวของเขาในทุกๆวันเขาจะวาดภาพสิ่งที่ทำให้เกมนรกน่ะออกมาจนสุดท้ายเขาเนี่ยก็เริ่มคิดว่าความรุนแรงที่เขาได้รับมาจากพ่อแม่ทุกๆวันมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นกลับกันมันได้กลายเป็นความปิติยินดีอย่างหนึ่งยิ่งเขาเนี่ยถูกทำร้ายมากเท่าไหร่ภาพนรกที่ดีที่สุดของเขาเนี่ยก็เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างลับๆจนมีครั้งหนึ่งที่พ่อเขาเนี่ยเริ่มทุบตีแม่ที่ขโมยหัวหมูเนี่ยกลับบ้านและถึงแม้เธอจะทุบตีเขาอยู่บ่อยครั้งแต่เวลาอยู่กับพ่อเธอน่ะจะเชื่อฟังเขาอย่างดีซึ่งโดยธรรมชาติแล้วตัวของเขาน่ะจะต้องได้ภาพนรกอีกใบหนึ่งเพิ่มขึ้นมาแต่ว่าเขากลับเบื่อภาพที่เห็นและก็หยุดวาดโดยสิ้นเชิงในระหว่างที่เขาเนี่ยกำลังนอนอย่างเบื่อหน่ายก็คิดว่าอยากให้บ้านของเด็กโรคจิตที่อยู่ท้ายถนนน่ะโดนไฟไหม้เมื่อความคิดนั้นจบลงเขาเนี่ยก็นึกบางอย่างขึ้นมาได้จากนั้นก็ใช้ดินเหนียวปั้นรูปจำลองของจักรวรรดิแห่งนรกที่ฆ่าชีวิตนับพันที่บ้านเกิดของเขาแล้วก็ใช้เลือดน่ะวาดลงไปจนมันน่ะกลายเป็นสีแดงเขาคุกเข่าลงแล้วก็อธิษฐานว่าอยากให้บ้านของเด็กคนนั้นน่ะเกิดไฟไหม้และไม่นานนักรูปจำลองนั้นก็เริ่มเปล่งแสงสว่างขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่มีเสียงตะโกนดังขึ้นมาว่าไฟไหม้เขาก็เลยเดินไปดูผ่านหน้าต่างแล้วก็เห็นว่าบ้านของเด็กคนนั้นกำลังถูกไฟไหม้อยู่และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่เขาได้ค้นพบกับพลังวิเศษของตัวเองเขาวิ่งเข้าไปดูด้วยความตื่นเต้นยินดีเป็นที่สุดจากนั้นเขาเนี่ยก็รีบกลับมาที่บ้านและก็เริ่มวาดภาพแห่งนรกเนี่ยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นตัวของเขาเนี่ยก็หวังว่าจะเกิดเรื่องบ้าคลั่งเนี่ยเพิ่มเข้ามาในชีวิตและก็ได้ขอพรต่อจักรวรรดิทุกวันเรื่องราวการสูญเสียนับร้อยนับพันปรากฏบนหน้าหนังสือพิมพ์อยู่บ่อยครั้งและทั้งหมดล้วนเป็นฝีมือของเขา และก็เมื่อไม่นานมานี้เขาได้คิดเกี่ยวกับภาพวาดนรกที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิมซึ่งก็คือพาราโนมาที่กำลังรังสรรค์แต่มันกลับยังไม่เพียงพอตอนอวสานสุดท้ายเขาเนี่ยก็ทำลายภาพนั้นทิ้งเพราะว่าอยากจะวาดภาพนรกแห่งความสยองขวัญที่ไม่มีใครหน้าไหนเคยเห็นมาก่อนและเขาก็เริ่มมีความคิดที่น่าเหลือเชื่อและสิ่งที่เขาต้องการก็คือการทดสอบอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือการกดปุ่มสั่งเปิดอาวุธนิวเคลียร์ของโลกทั้งหมดมันคือสิ่งที่เขาจะใช้วาดภาพนรกชิ้นสุดท้ายและมันอาจจะต้องยิ่งใหญ่จนผลงานเก่าๆของเขานั้นไม่สามารถจะเทียบได้มันจะแสดงถึงจิตวิญญาณของเขาได้เป็นอย่างดีจากนั้นเขาเนี่ยก็เริ่มเหวี่ยงขวานไปทั่วเพื่อทำลายทุกสิ่งที่เขาเรียกว่าครอบครัวไม่ว่าจะเป็นหัวกะโหลกที่มีทั้งพ่อแม่และก็น้องชายหุ่นกระบอกของภรรยาลูกสาวและก็ลูกชายพร้อมกับบอกขอโทษกับผู้ที่เป็นที่รักทั้งหลายที่ต้องเสียสละชีวิตเพื่อภาพวาดของเขาจากนั้นเขาก็ออกจากบ้านไปและสิ่งแรกที่เขาเห็นก็คือดอกไม้สีแดงที่กำลังให้กำเนิดผลและก็แน่นอนว่าเขานั้นก็กินมันเข้าไปอย่างอร่อยจากนั้นก็เดินไปและก็ตั้งใจจะพังมันเพื่อออกไปจากที่นี่เขานั้นขว้างขวานใส่กำแพงซึ่งมันก็พังอย่างง่ายดายและเมื่อเขานั้นก้าวข้ามกำแพงไปสิ่งที่ปรากฏต่อสายตาก็คือทะเลสีเลือดที่มีแต่ศพนับไม่ถ้วนเขามองพวกมันอย่างตื่นเต้นและก็ชื่นชมและก็ในตอนนั้นเองก็มีบางอย่างที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำมันคือบอลลูนที่ด้านในน่ะปรากฏรูปร่างของคนอยู่ซึ่งเขาน่ะก็รู้ทันทีว่ามันคือปู่และก็ย่าของเขาจากนั้นน่ะก็เปลี่ยนเป็นพ่อที่กำลังทำร้ายแม่น้องชายที่กำลังมีเรื่องชกต่อยลูกๆที่กำลังร้องเพลงอย่างอารมณ์ดีและสุดท้ายก็คือภรรยาของเขาเมื่อครบทุกคนบอลลูนน่ะก็แตกออกและก็ทำให้เลือดน่ะมาโดนตัวเขาจนชุ่มไปหมดจากนั้นเขาน่ะก็อ้วกออกมาสมทบอีกครั้งหนึ่งทำให้ตอนนี้เขารู้สึกว่าตัวเองน่ะมีเลือดมากพอแล้วในการจะใช้วาดภาพบนพื้นโลกซึ่งเขาน่ะก็จะสังหารทุกคนให้หมดเพื่อจะให้ภาพวาดชิ้นเอกของเขาได้ถ่ายทอดออกไปทุกคนต้องหายไปยกเว้นตัวของเขาวาดแล้วเขาน่ะก็ขว้างขวานในมือออกไปแล้วมันน่ะก็ไม่เคยกลับมาอีกเลยแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงและเพื่อนๆล่ะครับคิดว่ามังงะเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยผมต้องบอกนะครับว่ามังงะเรื่องนี้เป็นมังงะเรื่องหนึ่งที่โหดมากๆเลยนะเฮ้ยมันหนักแบบอารมณ์มันจะคล้ายๆเก้าศิลปะนะครับแล้วก็เรื่องที่ผมเคยทำมาก่อนหน้านั้นน่ะที่เป็นแปดตอนนะฮะแต่ว่าอันนี้มันหนักมากๆเลยนะค่อนข้างจะเอาเรื่องเหมือนกันเพราะว่าในมังงะเรื่องนี้นะครับมันจะเน้นไปทางเลือดซะมากกว่านะคือแดงฉานมากๆนะครับทั้งเรื่องเนี่ยอันนี้ผมพยายามที่จะเล่าให้มัน soft ที่สุดแล้วนะครับถ้าหากว่า soft กว่านี้แล้วก็มันจะฟังไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคิดว่ามังงะเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างตอนไหนโหดบ้างก็สามารถมาคุยกันได้นะและมันก็คือมังงะเรื่องหนึ่งที่เล่าเรื่องของชายคนหนึ่งนะครับที่เป็นคนที่ค่อนข้างจะบ้าคลั่งนะครับในเรื่องของการวาดภาพโดยการใช้เลือดของคนนะครับมาสร้างเป็นผลงานมันบ้าจนถึงขั้นจะเรียกว่าวิปริตก็ได้นะครับก็ตามชื่อเรื่องเลยนะครับ Panorama of Hell ตรงตัวเป๊ะๆเลยและก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมเนี่ยอยากจะฝากน้องๆไว้นะครับก็คือการสร้างผลงานศิลปะหรือว่าการสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นผลงานของเรานะครับมันไม่จำเป็นต้องถึงขั้นอินดี้แบบในมังงะเรื่องนี้ก็ได้ขอแค่เพื่อนๆน้องๆนะครับทำสิ่งนั้นให้มันดีที่สุดเต็มที่กับมันผมเชื่อว่าผลงานเหล่านั้นเนี่ยจะออกมาดีอย่างแน่นอนถึงผลงานของเรานะครับมันจะไม่ได้ดังไปทั่วโลกและก็อาจจะไม่ได้เป็นที่จดจำอะไรมากมายเท่าไหร่แต่ว่าอย่างน้อยนะครับมันก็คือผลงานที่เราเนี่ยภาคภูมิใจ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนวันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวดีกับเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยได้ฟังกันนะครับว่าตอนนี้ช่องอ้วนน้อยซอยสองของเรานะครับได้เปิดบ้านรับสมาชิกแล้วนะครับแบบ สามสิบห้า บาทต่อเดือนซึ่งเพื่อนๆจะได้กลายเป็นอสูรจันทราข้างแรมที่ต้องคอยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความโหดความสยองเพื่อจะกลายเป็นอสูรจันทราข้างขึ้นในอนาคตอีกทั้งก็ยังมีอีโมจิของตัวละครแสบๆเนี่ยไว้ใช้งานด้วยหากใครที่อยากสัมผัสรสชาติของความโหดแบบจัดเต็มไม่มีการตัดเซ็นเซอร์ไม่มีการเบลออะไรทั้งนั้นรีบๆเข้ามาสมัครเพื่อจะเป็นครอบครัวกับพวกเรานะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมจะได้มีค่ากาแฟที่จะได้มีแรงโดฟและก็ทำผลงานให้กับเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันยังไงก็ขอบคุณที่ support กันมาตลอดด้วยนะครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะตอนนี้อ้วนน้อยซอยสองกลับมาแล้วนะครับเป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกๆโหดสยองขวัญดิบเถื่อนและไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อนเพราะการ return กลับมาในครั้งนี้มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิมและไม่ใช่มังงะภาพขาวดำมันคือมังงะภาพสีที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้นได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้นถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง